พี่ซีพีหมอดินคะ โรคใบไหม้แผลใหญ่ข้าวโพดระบาดมากที่สุดในช่วงฤดูไหนคะ และมีวิธีการป้องกันไหมคะ โรคใบไหม้แผลใหญ่ข้าวโพดจะระบาดรุนแรงมากที่สุดในช่วงฤดูหนาวค่ะ โดยระยะแรกใบข้าวโพดจะเริ่มมีแผลขนาดเล็ก ต่อขยายจนกลายเป็นแผลขนาดใหญ่ ลักษณะแผลจะมีรูปลักษณ์คล้ายกระสวยทอผ้า รอยแผลจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเทาหรือมีสีน้ำตาล มักจะเกิดแผลไหม้บริเวณใบด้านล่างก่อน แล้วค่อยลุกลามต่อขยายไปยันใบด้านบน จนกระจายไปทั่วต้น ทำให้ใบไหม้และแห้งตายได้ในที่สุดค่ะ วิธีป้องกันกำจัด 1. เราควรหมั่นสำรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ 2. เราควรหลีกเลี่ยงการปลูกข้าวโพดหลายฤดูติดต่อกัน 3. เมื่อพบอาการแผลไหม้ให้รีบทำการฉีดพ่นด้วยสารโพรพิโคนาโซลหรือสารคาร์เบนดาซิมทันที โดยใช้ในปริมาณที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำ ฉีดพ่น 2-4 ครั้งทุกๆ 7 วัน เพียงเท่านี้ก็จะสามารถช่วยยับยั้งการระบาดของโรคใบไหม้แผลใหญ่ข้าวโพดได้แล้วค่ะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง